อ่ะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Bus Station เช่นเคยนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่บนหอนกยูงนะครับ ชั้นด่าน ต่อจากที่เราสู้กับเต่านะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราจะต้องสู้กับตัวอะไรบ้างนะครับ แล้วก็จะโหดแค่ไหนนะครับ ไปดูกันเลย อ่ะมาถึงนะครับก็จะมีนกมีหมีมีม้านะครับ อันดับแรกเราต้องฆ่านกให้ตายก่อนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะแยกร่างนะครับผม อ่ะต่อไปก็จะเป็นชั้น ยี่สิบสามขีดสองนะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่ามีตัวอะไรบ้างนะครับ อ่ะก็จะมีเพิ่มมานั่นก็คือไอ้ม้าเปกัสซัสนะครับ อันนี้มันจะมีสับสนนะครับ เราต้องรีบฆ่ามันนะครับ เห็นไหมครับ มันจะมีสับสนนะครับ อ่ะต่อไปด่าน ยี่สิบสามขีดสาม นะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่ามีตัวอะไรบ้างนะครับ อ่าสำหรับด่านนี้ก็จะมีตัวนกยูงเหมือนเดิมนะครับ ที่เราจะต้องฆ่านะครับ อ่าตัวอื่นก็ไม่มีอะไรสำคัญนะครับผม ก็รีบปิดชีพไอ้นกยูงไปเลยนะครับผม อ๋อแล้วด่านพวกนี้มันสุ่มไวด้วยนะ เออ เห็นไหมมันโจมตีมาแต่ละทีนี่อืมหนักมาก อ่ะก็จบไปแล้วนะครับสำหรับชั้น ยี่สิบสาม นะครับ ต่อไปจะเป็นชั้น ยี่สิบสี่ นะครับ เดี๋ยวเราก็ไปดูกันว่าชั้น ยี่สิบสี่ขีดหนึ่งเนี่ยจะโหดแค่ไหนนะครับผม แต่ว่าไม่ขนามือเราหรอกนะครับผม อืม แน่น นี่ แล้วตัวที่เราต้องฆ่าเป็นลำดับแรกนะครับ ก็คือไอ้ม้าเปกัสซัสนั่นเองนะครับ รีบฆ่ามันเลย คือเนี่ยมันจะมีปัญหาว่าถ้ามันออกก่อนนะครับ เรามีสิทธิ์แบบแพ้ได้เลยอ่ะ อืม ดูดิ ดูดิ <laughs> อ่ะ ต่อไปด่าน ยี่สิบสี่ขีดสอง นะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าจะโหดขนาดไหนนะครับผม อ่า เพิ่มม้ามาเป็นสามตัวนะครับ เราก็รีบฆ่ามันซะเลย โชว์อเช ไม่ขนามือฆ่าหรอก เอามันออกก่อนวุ้ย <laughs> อ่ะ ต่อไปก็จะเป็นด่าน ยี่สิบสี่ขีดสาม นะครับ ชั้นสุดท้ายของชั้น ยี่สิบสี่ ละ อันนี้ก็เป็น โอ้โห เพิ่มม้ามาเป็น ห้า ตัวนะครับ อันนี้เราต้องเรียก <laughs> ฆ่ามันโดยเร็วที่สุดนะครับ แต่ว่าถ้าเรามีตาสงบจิตก็ไม่ต้องกลัวนะครับ อ่า ชิวๆได้เลย อ่ะ ต่อไปก็จะเป็นชั้น ยี่สิบห้า นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีตัวอะไรบ้างนะครับผม อ่า โผล่มาอีหมูป่านะครับ หมูป่ายักษ์ มาแล้ว ยี่สิบห้าขีดหนึ่ง ก็จะมีตัวผู้หญิง มีหมูป่า มีหมาจิ้งจอกนะครับ เราจะต้องฆ่าตัวผู้หญิงนะครับก่อนนะ เพราะว่ามันจะแยกร่างนะครับ เราบอกเลยนะครับว่าตัวผู้หญิงอ่ะมี skill เวทหมู่ที่ เนี่ยครับ มันก็จะสาดสายฟ้าอย่างเงี้ยทั้งแถวอ่ะ เออ แล้วเวลามันแยกร่างนะ เท่ากับว่ามันมีหกตัวนะ มันสาด skill นี้มาหกครั้งนะ ตายทั้ง <laughs> ตายทั้งตี้อ่ะ อ่ะ ต่อไปก็จะเป็นด่าน ยี่สิบห้าขีดสอง นะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าจะโหดขนาดไหนนะครับผม อ่า ด่านนี้ก็จะเหมือนด่านเมื่อกี้นะครับ แต่ว่ามีอีม้าเพิ่มเข้ามานะครับ ให้เราฆ่าอีม้าก่อนนะครับ เพราะว่ามันมีสับสน สับสนของมันไม่มีอะไรต้านทานได้นะ มันก็จะหมุนติ้ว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 แบบนี้นะครับผม สองเป้า แต่ว่าจะอยู่เป็นเวลาแค่หนึ่งเทิร์นเท่านั้นนะครับ อ่า อืม อ่ะ ต่อไปก็จะเป็นด่าน ยี่สิบห้าขีดสาม นะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่ามีตัวอะไรเพิ่มขึ้นมาไหม เออ นี่ก็จะมีสาวมาห้าตัวนะครับ เราก็รีบฆ่ามันเลย เพราะเดี๋ยวมันจะแยกร่าง เอาแล้ว เอาแล้ว แยกร่างครบห้าตัวเลย เออ อ่ะ ชั้น ยี่สิบห้า ก็จบแล้วนะครับ ต่อไปเราจะไปกันที่ชั้น ยี่สิบหก นะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าจะโหดขนาดไหนนะครับ แต่คิดว่าก็น่าจะเหมือนเหมือนเดิมนะครับ อ่า ด่านนี้ก็มีมานะครับ ที่เราจะต้องกำจัดอย่างแรกเลย เอาแล้วโดนเล่นแล้ว อืม อ่ะต่อไปก็จะเป็น ยี่สิบหกขีดสอง นะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่ามีตัวอะไรบ้างนะครับผม อ่าก็จะเพิ่มม้ามาอีกตัวหนึ่งนะเป็นสามตัวเราก็รีบกำจัดมันเลยนะครับผม เพราะมันจะสร้างความน่าลำใยให้เรานะครับ อ่ะ ต่อไปก็จะเป็นด่าน ยี่สิบหกขีดสาม นะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่ามีตัวอะไรบ้างนะครับผม โอ้โห นี่ตัวตรงกลางนะ มันจะมีสับสนสี่เป้านะครับ เพราะฉะนั้นอันตรายมากนะครับ อ่ะ ต่อไปก็จะเป็นชั้น ยี่สิบเจ็ด นะครับ น่าจะเป็นชั้นสุดท้ายละ เราก็จะไปเจอกับดิจิมอนนะครับ สามตัว นี่เจอกับเทพอะไรไม่รู้นะครับนี่ ยืนถือคาถาเซเลอร์มูนอยู่นะครับ ตัวนี้ไม่ยากอะไรนะครับผม ก็สามารถ เอ ไอ สู้ได้ตามปกติเลยนะครับ สำหรับตัวนี้ไม่ได้มีอะไร ยากนะครับผม ธาตุไฟนะครับ นี่มีแส้คีนะครับ เหมือนเอามาแบบว่าให้เราผ่อนคลายนะครับ เมื่อกี้แบบเจอหนักๆมาเยอะแล้วนะครับ มาเจอตัวนี้ก็แบบผ่อนคลายสู้ง่ายๆนะครับผม สามารถ เอ ไอ ได้ อ่าหลังจากเราสู้ตัวนี้เสร็จนะครับ ต่อไปเราก็จะได้ไปสู้กับ อ่าสามสัตว์ประหลาดนะครับ โลกหน้า มันก็จะมีสามตัวออกมาอย่างนี้นะครับ แนะนำให้ฆ่าตัวทางซ้ายมือก่อนนะครับ เพราะว่ามันจะปล่อยเพลิง ปล่อยไฟบรรลัยกันนะครับใส่ เนี่ย บอกเลยว่าโดนทีนะครับ มีรอย อ่าแล้วก็เหลือตัวสุดท้ายแล้วครับเดี๋ยวก็จะผ่านแล้ว หลังจากเราฆ่าตัวทางซ้ายตัวทางขวาจบไปแล้วนะครับตัวตรงกลางไม่ได้ยากอะไรเลยนะครับ แบบชิวๆได้เลยอ่ะเออ แต่มันก็จะมีสลายหกนะกับไอ้ skill ของกุยแกสิบเป้าอ่ะนกวิหกเพลิงอ่ะ เออมันมีอยู่แค่นั้นนะ skill มันไอ้ตัวตรงกลางเนี่ย ผ่านแล้วจบแล้วนะครับ ก็ สำหรับ หอชั้นสุดท้ายก็ดูแล้วก็ไม่ได้ยากอะไรมากนะครับก็ใช้ความพยายามนิดนึงนะครับผมถ้าเวลเรายังน้อยก็ อาศัยเพื่อนเอานะครับผม อ่า สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปแล้วนะครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับไปแล้วบ๊ายบาย